เคยสงสัยไหมว่า ฉากกราฟิกในภาพยนตร์ที่ดูเหมือนจริงจนแทบจะสัมผัสได้ ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรคำตอบนั้นอยู่ในเทคโนโลยี AI ที่เข้ามามีบทบาทในวงการภาพยนตร์อย่างมากมาย AI ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ช่วยให้การออกแบบกราฟิกง่ายขึ้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ด้วยการใช้ AI ในการออกแบบฉากกราฟิก ผู้สร้างสรรค์สามารถจำลองสถานที่และรายละเอียดได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วกว่าเดิม ตัวอย่างที่น่าสนใจคือการใช้ Generative Adversarial Networks หรือ GANs ซึ่งเป็น AI ที่สามารถสร้างภาพที่ดูสมจริงขึ้นมาได้จากข้อมูลที่มีอยู่แล้ว จากข้อมูลของ Gartner การใช้ AI ในการออกแบบกราฟิก สามารถลดเวลาการผลิตลงได้ถึง 30%นั่นหมายความว่าผู้สร้างสามารถมุ่งเน้นไปที่ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น AI ไม่เพียงแต่ช่วยลดภาระงานหนัก แต่ยังเปลี่ยนวิธีการสร้างภาพยนตร์ในยุคปัจจุบัน ลองนึกถึงการดูภาพยนตร์ที่มีฉากที่สร้างจาก AI แล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ากำลังเดินทางไปยังโลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน